ไม่โหนกไม่กลับเริ่ม บอกเลยเสริมแล้วจะดูเด็กดูแบวไม่เชื่อตามไปดูเลยค่ะ
สำหรับขนาดของซิลิโคนที่ Unicorn Clinic นะคะ ก็คือมีให้เลือกหลายแบบเลยตั้งแต่ขนาด S M L สำหรับใครที่มีปัญหาแบบหน้าผากค่อนข้างเยอะ หรือมีแบบผิวสัมผัสไม่เรียบอย่างนี้ แล้วก็มีนวัตกรรมในการแบบส่งหล่อโมหรือ CT สแกนส่งไปที่เกาหลี เพื่อให้เป็นลักษณะซิลิโคนเฉพาะบุคคลด้วยค่ะ Unicorn Clinic เนี่ยใช้เทคนิคที่บวมช้ำน้อยทำให้แผลเข้าที่ไวด้วยค่ะ
โหนกสวยละมุนได้ใจมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะ อยากจะโหนกนูนสวยๆแบบนี้นะคะ คุณหมอออกแบบให้เข้ากับรูปหน้าเลย เข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะที่ Unicorn Clinic นะคะ บ๊ายบาย
I deserve it all. 'Cause I'm a bad girl, bad girl, oh yeah.